ขอให้ได้เข้าอ่ะ ร้องขอให้ได้เข้าบ้าน อยากเข้าบ้าน ร้องอยากเข้าบ้านอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้ามาเล่นในบ้านเลยแม่อ้อมไม่ได้ให้เข้ามาไง อาทิตย์นี้แบบ ร้องอยากเข้าร้องกันใหญ่เลยแม่อ้อมก็เออเอาเอาเข้ามา เดี๋ยวเถอะนะลุง เดี๋ยวจะโดนนะถ้าหากว่าดื้อนะ จะโดนเลยจะโดนเลยอันนี้คือวิ่งกันแบบหนำใจแล้วอะวิ่งกันแบบหนำใจแล้ว เมฆอย่าเข้าไปนะหลังทีวีนะฮะ หลังทีวีอย่าได้เข้าเชียวเข้านะโดนตุ๊บเลยนะ ที่ตั้งกว้างต้องเข้าไปมุดหลังทีวีกันโค่นลงมาแต่ไม่ต้องคุยเลยนะ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะ เล่นกัน มีตัวแสบไอ้ลุงเนี่ยนะคะที่ไม่เลิกค่ะ รื้อของอีกไปรื้อของอีก เล่นกันอยู่พักนึงแล้วล่ะ ดูสิคะ พัดลมคือไอ้เล่นเนี่ยที่จะไม่เล่นของที่ให้เล่นนะคะ จะแบบนี้ค่ะ อืม แล้วของเล่นนะไม่อ้อมมาให้เล่นแต่ไม่มีเล่นหรอกค่ะถ้าเข้าบ้านอ่ะ จะโซนของที่ไม่ให้เราเล่นนะเนี่ย แสบจริงๆ เมฆนอนแล้วหมอกนอนแล้วล่ะหมอกขี้เกียจ วิ่งกุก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  อืมเนี่ยไม้เอาไว้ตีคนเนี่ยเอาไว้ตีเอาไว้ตีแมวเนี่ยไม้เนี่ยเอาไว้ตีแมวเข้าใจไหมเวลาแมวซนน่ะ นี่ขนาดเห็นไกลๆหมอกขนเงาวับเลย หมอกไม่ค่อยดื้อนะเอาละเอาผ้าม่านอีกแล้ว ผ้าม่านแม่อ้อมอีกแล้วค่ะ เอามา ใครคะ ใครคะผ้าม่านอีกแล้วค่ะใครคะ ใครคะคุณเมฆเหรอคะ ผ้าม่านบ้างมุ้งลวดบ้างนะคะอ่า ผ้าบ้านบ้างมุ้งลวดบ้าง เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นหลังทีวีอีกแล้วหลังทีวีอีกแล้วเดี๋ยวนะคะ อยู่ในความสงบ เมฆอยู่ใต้นั้น เมฆอยู่ใต้นี้ ดึงกันงับกัน สองสาวเขานอน <laughs> ฟ้ามันโตเร็วนะ โตเร็วมาก แล้วร้องเก่งมาก ร้องจนแม่อ้อมอยากจะทุบอ่ะ นี่ เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวร้องแง้วแง้วแง้วทั้งวันเลย ไม่รู้ร้องทำไม ไอ้ลุงเนี่ยอ้วนขึ้นเยอะเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ ที่เล่นไม่มีเกี่ยวผ้าม่านแม่อ้อมซะงั้น อืม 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 ที่ตั้งกว้างไม่เล่นกัน อืม เหนื่อยแล้วค่ะ นอนกองแล้วเหนื่อย กองที่เดียวกันละ <laughs> แล้วหมอกนะนมนะแบบ เหมือนแม่ลูกอ่อนอะ นมย้อยมาเหมือนแม่ลูกอ่อนที่ไอ้ฟ้ามันกินเลย <laughs> ไอ้ลุงนี่มันซนจริงๆมันเหมือนผู้ชายมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงอะ มันนะสุดยอดของความซนเลยเรื่องนำซนนะยกให้มันที่หนึ่งเลยอะ อืม เรื่องนำซนเนี่ย อ่ะ อ่ะ อย่านะ ไอ้หลังทีวีเนี่ย ต้องคอยระวังนะไม่งั้นโค่นลงมา เพราะมันไม่ได้แบบเหมือนสมัยก่อนที่จอใหญ่ๆไงคะ อืม